มุมน่ารักที่น้อยคนนักจะล่วงรู้กับการถูกตามจีบในวัยขึ้นเลข 5 ของโค้ชหลางผิง ตำนานวอลเลย์บอลหญิงจีน จากฉายาค้อนเหล็ก ชนะการแข่งขันมาแล้วทั้งโลก แต่แพ้ใจให้แก่คนบ้านเดียวกัน หลังจากครองตัวเป็นโสดอยู่นานถึง 21 ปี ฤดูใบไม้ผลิในปี 2010 หัวใจพองโตอีกครั้ง เมื่อเธอได้พบกับหวังยู่เฉิง นักวิชาการรุ่นใหญ่ ต่างคนต่างดังจากคนละสายงาน จึงทำได้เพียงยิ้มและยกมือทักทาย การพบหน้ากันครั้งแรกจบลงแค่นั้น จนมาถึงงานเลี้ยงของกระทรวงกีฬาจีน หลางผิงได้พบกับอาจารย์หวังอีกครั้ง และเขาเดินเข้ามาทักทายเธอ เฮียหวังอายุมากกว่าน้องผิงถึง 9 ปี ทั้งคู่เคยเจอมรสุมชีวิตรักมาไม่ต่างกัน เหลือเชื่อที่งานหลักของคนหนึ่ง เป็นงานอดิเรกของอีกคนหนึ่ง สลับกันทางหน้าที่และความชื่นชอบในเวลาว่าง นักโบราณคดีอย่างหวังยู่เฉิงชื่นชอบการรับชมกีฬา โดยเฉพาะวอลเลย์บอล นั่นทำให้เขาประทับใจหลางผิงทันทีที่พบเจอกัน นี่มันไอดอลแห่งวงการลูกยางตัวเป็นๆเลยนะเนี่ย ส่วนหลางผิงชอบสะสมวัตถุโบราณเป็นอย่างยิ่ง บทสนทนาของทั้งคู่จึงเป็นเรื่องวอลเลย์บอลและการตรวจดูวัตถุล้ำค่า ด้วยภาระหน้าที่ทำให้ทั้งสองคนไม่ได้เจอกันบ่อยนัก ข้ามมาถึงปี 2012 หลางผิงคุมทีมกวางโจวเอเวอร์แกรนด์เดินทางมาแข่งขันที่ปักกิ่ง จึงได้ส่งตั๋วไปให้เฮียหวัง สามารถเข้ามานั่งชมเกมถึงขอบสนาม ทั้งคู่เริ่มจะจริงจังมากขึ้นแล้ว และไม่กี่เดือนต่อมา ได้นัดกันออกไปดื่มกาแฟ เดินเล่นในพระราชวังต้องห้าม และเที่ยวสวนสาธารณะ เห็นในสนามดุๆแบบนั้น วันว่างของหลางผิงเป็นผู้หญิงหวานคนหนึ่ง หลังจากช่วงเบรกการแข่งขันเสร็จสิ้นลง เขาขับรถไปส่งหลางผิงที่สนามบิน เพื่อเตรียมเดินทางกลับไปทำภารกิจต่อที่กวางโจว ระยะทางมันไกลกันหลายพันลี้ จากกันรอบนี้ไม่รู้จะได้พบกันอีกทีเมื่อไหร่ เอาวะ ลูกผู้ชายมันต้องกล้าหน่อย ผมอยากดูแลคุณตลอดชีวิต ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสไหม เฮียหวังเปิดประเด็น เหมือนจะใช่แล้ว แต่สุดท้าย หลางผิงปฏิเสธ เธอกลัวว่านี่อาจไม่ใช่ความรัก แต่เป็นอารมณ์ชั่ววูบ เฮียหวังเสียใจมาก แต่เขาไม่ยอมแพ้ และหาทางแก้เกม เข้าทางบ้านดูจะเป็นทางออกที่เป็นไปได้ กลางปี 2012 หวังยู่เฉิงตัดสินใจไปพบกับหลางหง พี่สาวของหลางผิง หาจังหวะเข้าไปที่บ้าน และทำดีกับคุณพ่อคุณแม่ของเธอ หลางผิงเป็นลูกกตัญญูตามแบบฉบับกุลสตรีจีนดั้งเดิม หากพ่อแม่ยินยอมแล้วไซคงไม่มีอะไรยากจะเปิดประตูหัวใจเธอได้ โดยบุคลิกความเป็นผู้ใหญ่และความสม่ำเสมอ ในที่สุดพ่อแม่ก็เห็นพ้องต้องกันว่า หวังยู่เฉิงคนนี้เหมาะจะมาเป็นลูกเขย จึงเอ่ยปากพูดกับลูกสาวให้ และทั้งคู่ก็ได้เป็นแฟนกัน แต่ความรักครั้งใหม่ของยอดนักวอลเลย์บอลระดับโลก หากล่วงรู้ออกไป เกรงว่าจะส่งผลต่อภาระหน้าที่ของการเป็นผู้ฝึกสอน นั่นทำให้หลางผิงและหวังยู่เฉิง ตัดสินใจเก็บเรื่องนี้เป็นความลับไว้เกือบ 4 ปี เป็นช่วงเดียวกับที่เธอได้รับมอบหมายให้กลับมาคุมทีมชาติจีน ในภารกิจกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่ในโอลิมปิกให้ได้ เฮียหวังใช้จังหวะนี้ พยายามทำความรู้จักกับลูกสาวของหลางผิงนั่นคือลิเดียไป ซึ่งเรียนหนังสืออยู่ที่อเมริกา หวังจะชนะใจลูกให้ได้ หลังจากผ่านด่านพ่อแม่มาก่อนแล้ว ในที่สุดเทศกาลคริสต์มาสก็มาถึง เป็นโอกาสทองให้เฮียหวังและหลางผิง ได้ขอความเห็นชอบจากลูกสาวอย่างเป็นทางการ ตามสไตล์ของเด็กสาวที่โตในอเมริกา ถามกันดื้อๆลุงหวังชอบอะไรในตัวคุณแม่คำตอบของเขาคือ คุณแม่ของหนูเป็นเหมือนนางฟ้าในใจลุง งดงามไม่มีที่ติ พูดแบบนี้ถือว่าสอบผ่าน กำแพงแห่งความโสดคอยบล็อกไม่ให้หลางผิงทำคะแนนรักมาถึง 21 ปีเต็มพังทลายลง 16 มกราคม 2016 ได้เวลาที่หวังหลางสองบ้านรวมเป็นทองแผ่นเดียวกัน งานวิวาห์จัดขึ้นที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นปักกิ่ง และในช่วงกลางปีเดียวกันนั้นวอลเลย์บอลสาวทีมชาติจีนภายใต้การนำของโค้ชหลางผิง ก็ประกาศศักดาเป็นแชมป์โอลิมปิก Lucky in Game และ Lucky in Love ข้ามมาในปี 2021 กับความพ่ายแพ้ในโอลิมปิกโตเกียว หลางผิงประกาศวางมือและขอกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวให้เร็วที่สุด เฮียหวังคนดีคนเดิม รอเธออยู่ที่บ้าน ความรักไม่มี retire อยู่ด้วยกันชั่วฟ้าดินสลายอย่างแท้จริง คลิปนี้ดูแล้วชอบ ชมแล้วใช่ ทีมงานขอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe AWAKE Media ของเราด้วยนะครับ และพบกันตอนต่อไป